สวัสดีจ้าลูกข้าวเหนียวพาเที่ยวพาชมจ้าพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศถึงภูจ้า มาเก็บเห็ดเพิ่นว่าเห็ดเผิงออกว่าซั่น พ้อไว้แล้วสองดอกพี่น้องแล้วเบิ่ง ตั้งโคโมอยู่ อืมเดี๋ยวเบิ่งจ้าพี่น้อง อืมเพียมึงเห็ดไข่ดอกนี่ ปื๊ด ดอกเดียวจ้า ปนอิ่มเลยตัวเนี่ย ไปเบิ่งดูพุ่นล่ะเจ้าว่า จะอ่อนบ่สิได้เฒ่าแล้ว เอาเฒ่าก็กินตามเฒ่านี่ล่ะ